สี่ท่าบริหารปอดนะครับทำเองง่ายๆได้ที่บ้านครับท่าบริหารปอดที่หนึ่งนะครับเริ่มจากยืดตัวตรงนะครับยืดอกและหลังตรงแล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะครับและหายใจออกยาวๆทำ ห้าถึงแปด รอบในระยะเริ่มต้นนะครับควรเว้นระยะหายใจนะครับสัก สามถึงห้า วินาทีครับผมจะทำให้ดูนะครับเริ่มจากหายใจเข้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหายใจออกก็ทำเช่นเดียวกันพอเรามีการควบคุมหรือฝึกกล้ามเนื้อในการหายใจเมื่อการควบคุมดีขึ้นการทำงานของปอดเราก็จะดีตามครับท่าบริหารปอดที่สองครับบริหารปอดด้วยกล้ามเนื้ออกหรือช่องอกครับใช้มือนะครับ หนึ่งถึงสอง ข้างนะครับแตะเบาๆที่หน้าอกหายใจเข้านะครับให้รู้สึกว่าปอดของเราขยายนะครับให้รู้สึกว่ามือของเรานะครับถูกดันขึ้นมาหายใจออกนะครับยุบอกลงนะครับให้มือนะครับลดลงตามหายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วหายใจออกครับทำทั้งหมด ห้าถึงแปด รอบเช่นเดียวกันครับการที่เรานะครับวางมือที่หน้าอกนะครับจะทำให้เรานะครับควบคุมการหายใจได้ดีขึ้นครับท่าบริหารปอดที่สามครับคือการบริหารปอดที่หน้าท้องหรือหายใจที่ท้องครับมือทั้งสองข้างนะครับวางที่หน้าท้องแค่แตะวางนะครับหายใจเข้านะครับให้รู้สึกว่าหน้าท้องของเรานะครับพองออกมาหายใจออกเลยครับยุบตึงเวลาที่เราหายใจนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะครับจะช่วยเรื่องการหายใจถ้าเรานะครับมีการฝึกกล้ามเนื้อเป็นประจำนะครับการหายใจของเราก็จะดีขึ้นตามครับท่าบริหารปอดท่าที่สี่นะครับเป็นท่าบริหารปอดด้วยการหายใจที่ชายโครงมือทั้งสองข้างนะครับวางประคองไว้ที่ชายโครงเวลาหายใจเข้านะครับให้รู้สึกว่าชายโครงของเราขยายออกแล้วก็ขยายขึ้นนะครับแล้วยกตัวเวลาหายใจออกนะครับชายโครงลดลงกลับสู่ท่าปกติบางคนครับอาจจะสงสัยว่าชายโครงของเราเนี่ยเกี่ยวอะไรกับระบบหายใจลองหายใจเข้าแล้วหายใจออกยาวๆดูนะครับช่วงของชายโครงของเราจะมีการขยายและหดตัวลงครับผมขยายแล้วหดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่นะครับของกล้ามเนื้อของเรานะครับที่ช่วยในการหายใจการบริหารแบบนี้นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อของเราครับทำงานได้มากขึ้นครับการบริหารปอดของเรานะครับสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับไม่เพียงแต่ป้องกันของโรคนะครับที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเท่านั้นถ้าปอดของเราแข็งแรงนะครับอย่างเช่นการที่เราเดินขึ้นบันไดก็จะไม่เหนื่อยหอบนะครับหรือการเดินเร็วก็ตามการที่เราคุมหายใจได้ดีนะครับเหงื่อของเราก็จะออกมากขึ้นและยังช่วยเรื่องของการเผาผลาญให้ดีขึ้นด้วยไม่เพียงแต่ป้องกันโรคนะครับยังช่วยให้ชีวิตประจำวันของเราง่ายขึ้นด้วยครับ